สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาเจอกับครูแป้งอีกเหมือนเดิม เด็กๆจ๋าเด็กๆพร้อมที่จะไปทำแบบฝึกหัดหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 35 เลยนะคะ เด็กๆจ๋าเด็กๆเปิดหน้าที่ 35 หรือยังลูก หน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยระบายสีภาพ รูปทรงเรขาคณิต ให้สัมพันธ์กับภาพที่กำหนดด้านซ้ายมือ พอเด็กๆระบายสีเสร็จเนี่ยเขาให้เด็กๆวาดภาพต่อเติม ให้เป็นใบหน้าของสัตว์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาระบายไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆต้องสังเกตภาพด้านซ้ายมือดีนะคะ
เด็กๆจ๋าเดี๋ยวเราจะเริ่มระบายจากภาพที่อยู่ด้านบนนะคะ เริ่มจากสามเหลี่ยมที่เป็นสีส้ม ต่อไปรูปทรงสามเหลี่ยมที่เป็นสีฟ้า เด็กๆเห็นหรือยังคะ ว่าอยู่ตรงส่วนไหนของรูปภาพ รูปสามเหลี่ยมที่เป็นสีฟ้าเนี่ยจะมีสองภาพด้วยกันนะคะ ต่อไป รูปทรงเรขาคณิตที่เป็นสีม่วง เด็กๆเห็นหรือยังลูก ให้เด็กๆระบายไปพร้อมกับครูแป้งเลยนะคะ ต่อไปสีชมพู เด็กๆเห็นหรือยังว่าอยู่ตรงไหนของภาพ สามเหลี่ยมที่เป็นสีเหลือง ให้เด็กๆดูตามลูกศรที่ครูแป้งชี้นะคะ สามเหลี่ยมที่เป็นสีเหลืองเนี่ยจะมีอยู่สองภาพด้วยกัน เด็กๆจ๋าหลังจากที่เด็กๆระบายสีเสร็จแล้วเนี่ย เด็กๆอย่าลืมจินตนาการนะคะว่ามันคือรูปของสัตว์อะไร แล้ววาดรูปต่อเติมภาพใบหน้าของสัตว์ ของครูแป้งจะเป็นรูปยีราฟนะคะ ต่อไปเราจะระบายสีภาพที่อยู่ด้านล่างนะคะ เราจะเริ่มจากสามเหลี่ยมที่เป็นสีแดง เด็กๆต้องสังเกตดีนะคะว่าสามเหลี่ยมที่เป็นสีแดงเนี่ยอยู่ตรงไหน ต่อไป รูปทรงเรขาคณิตสีชมพูเห็นหรือยังลูกว่าอยู่ตรงไหนของภาพ ภาพต่อไปรูปสามเหลี่ยมที่เป็นสีเหลืองจะมีสองภาพเหมือนกันนะคะ ต่อไปรูปทรงสีส้มเห็นหรือยังลูก ให้เด็กๆระบายไปพร้อมกับครูแป้งเลยนะคะ ต่อไปรูปทรงเรขาคณิตรูปสามเหลี่ยมที่เป็นสีเขียว เด็กๆเห็นไหมคะ จะมีสองภาพด้วยกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะเด็กๆจ๋าหลังจากที่เด็กๆระบายสีเสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืมจินตนาการแล้วบอกครูแป้งด้วยนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยมองเห็นเป็นรูปอะไร ของครูแป้งจะมองเห็นเป็นรูปเป็ดครูแป้งก็เลยวาดตาและปากของเป็ดลงไป เด็กๆจ๋าอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูแป้งดูด้วยนะ ว่าของเด็กๆเป็นสัตว์อะไรกันบ้าง เด็กๆจ๋าต่อไปเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่ 36 นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆสังเกตภาพ จากนั้นเนี่ยให้เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่สัมพันธ์กับภาพเงาที่กำหนดให้ ก่อนอื่นเรามาดูที่ภาพด้านบนกันก่อนนะคะ น้องเห็นไหมคะว่าเป็นภาพของอะไร เป็นภาพของเด็กๆกำลังเล่นอยู่ที่สวนน้ำ มีทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายเลยใช่ไหมคะ เด็กๆจ๋า เด็กๆสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่า ด้านบนเนี่ยจะมีภาพเงาอยู่ 3 อย่าง เด็กๆคิดว่าเป็นเงาของภาพอะไรบ้างคะ ให้เด็กๆดูภาพเงาที่ครูแป้งกำลังชี้นะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพเงาของอะไรคะ เป็นภาพเงาของห่วงยางเป็ด ให้เด็กๆวงกลมห่วงยางเป็ดเลยลูก ต่อไปถัดไปที่ภาพเงาภาพที่2 ภาพที่ครูแป้งชี้อยู่นะคะ เงาจะมีลักษณะเป็นวงกลม น้องคิดว่าเป็นภาพเงาของรูปอะไรคะ เป็นภาพเงาของลูกบอลใช่ไหมคะ ให้เด็กๆวงกลมเลยลูก ต่อไปภาพเงาภาพสุดท้ายภาพที่ครูแป้งชี้อยู่นะลูก น้องคิดว่าเป็นภาพเงาของอะไรคะ เป็นภาพเงาของเสาพ่นน้ำที่มีลักษณะเหมือนรูปเห็ดใช่ไหมคะ ให้เด็กๆวงกลมลงไปพร้อมกับครูแป้งเลยค่ะ เด็กๆจ๋าต่อไปเป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการเล่นให้ปลอดภัยนะคะคำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยเขียนกาถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมของภาพการเล่นเครื่องเล่นที่ปลอดภัย และเขียนกากบาทลงในช่องสี่เหลี่ยมของภาพการเล่นเครื่องเล่นที่ไม่ปลอดภัยเรามาดูที่ภาพแรกนะคะ ภาพที่ครูแป้งกำลังชี้อยู่นะคะ ดูที่ลูกศรของครูแป้งดีๆนะ เด็กๆจ๋าภาพนี้เนี่ยเด็กๆเห็นไหมมีเด็กผู้หญิงเนี่ยเขาไปยืนบนสไลเดอร์เขาไม่ได้นั่งเล่นหรือเล่นให้ถูกวิธีใช่ไหมคะทำแบบนี้ปลอดภัยไหมลูก ไม่ปลอดภัยแล้วดูไปที่เด็กผู้ชายเขากำลังปีนป่ายของเล่นอยู่ แบบนี้ปลอดภัยไหมคะ ไม่ปลอดภัยแล้วก็ผิดวิธีด้วยเพราะฉะนั้นให้เด็กๆกากบาทลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเหมือนของครูแป้งเลยค่ะต่อไปถัดลงมาที่ภาพที่2เด็กๆเห็นไหมคะว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยเขาเล่นสไลเดอร์แบบถูกวิธีส่วนเด็กผู้ชายเนี่ยเขาก็เดินขึ้นบันไดเพื่อที่จะไปเล่นสไลเดอร์อย่างถูกวิธีเด็กๆคิดว่าการเล่นของภาพด้านล่างเนี่ยปลอดภัยไหมคะ ปลอดภัยเพราะฉะนั้นให้เด็กๆกาถูกลงไปเลยค่ะ เด็กๆจ๋าวันนี้เราก็ทำแบบฝึกหัดกันเสร็จแล้ววันนี้ครูแป้งมีพยัญชนะไทยมาให้เด็กๆฝึกอ่านกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
เพื่อนๆจ๊ะพยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัว เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจานชอชิงชอช้าง ซอโซ่ชอเชอ ยอหญิงดอชดา ตอปะตัก ทอฐาน ทอมนโททอผู้เฒ่า นอเนนดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหารทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอพึ่ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือลอลิง วอแหวน สอสาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูกเพื่อนๆจ๊ะอย่าลืมอ่านทบทวนกันบ่อยๆนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย